อ่าสวัสดีครับนี่ครับผมจะมาสอนวิธีการทำดาบใหม่นะครับ วิธีการทำก็ตามมาดูเลยครับ มันเป็นดาบ King Shadow นะครับ นะครับ รูปร่างเป็นอย่างนี้ อย่างแรกครับให้เราหา Of Dark Darkness Darkness of หรือเปล่าเนี่ย Darkness of ให้เราหานะครับ แล้วก็ Darkness of นะมันจะมีโค้ดใหม่แจกนะครับแต่ผมจะแปะไว้ตรงหน้านี้ครับ นี่ครับเป็นโค้ดใหม่ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหัวของเทวรูปตรงนี้ครับ แต่ถ้าใครไม่อยากหาก็คืนนี้รีบมาครับผมนะ ผมมีแจกเต็มเลยนะแอดมินให้มาบอกให้แจกเต็มเลยนะ แล้วนี่หา Orb Shadow ครับ พอเราได้หมึดนี้แล้วก็ค่าหัวแปดสิบล้าน ให้เราแตะไปที่มันเราจะได้มา เป็นอย่างนี้ มาดูรีวิว skill skill Z เป็นการฟันรอบดวงใช่แล้วครับ skill มันเป็นการยิงยิงแบบยิงลำแสงออกข้างๆตัวส่วน skill C เป็นการคำรามนะครับเป็นอย่างนี้ ส่วนต่อไปเราจะพาหาดาบ ดาบนี่ทุกคนเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นี่ นี่ นี่ทุกคน ดาบของคำสาปให้เราไปที่เกาะกะโหลก เกาะกะโหลกจะอยู่หลังเกาะ เกาะหนวดขาวตรงมา ให้ไปหลังเกาะหนวดขาวจะเห็นนี่เกาะกะโหลก ให้เราไปตรงหัวกะโหลกไป นี่เราจะเห็นตรงนี้ โอกาสหนึ่งในร้อยในเนี่ยถือว่าง่ายนะทุกคนกดได้ง่ายมากเลย ใช้ auto click ไปเดียวก็ได้เยอะแล้วเนี่ยเห็นนะกดไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ มันจะมีเงินเด้งบอกนะถ้าเรากดไม่รู้เนี่ย เห็นไหมทุกคนง่ายจัดเลย ได้แล้วเก็บ แล้วก็ผมจะพามาดูอัปเดตหน้าที่จะเพิ่มความมา เหมือนจะเป็นโกโจนะเพราะว่าแอดมิน แอดมินผมเห็นแอดมินเขาตอนไปให้เขาให้ Orb Dark เนี่ย มันมีโกโจนะโกโจจะเป็นอย่างนี้ทุกคนพลังมันเป็นกลางอาณาเขตนี่นะ นี่เป็นเป็นตามรูปเลยคนนี้รูปนี้เลย ก็คือมันเหมือนจะเป็นพลังโกโจอัปเดตหน้า ก็คือคืนนี้ถ้าใครอยากได้หัวเทวรูปก็ให้มาเอาที่ผมนะแอดเขาบอกให้เอาแจกไงผมถามแอดว่าจะอัปเดตตอนไหนก็แอดก็บอกว่าแอดเขาไม่บอกอัปเดตหน้าเขาจะอัปเดตโกโจเข้ามาตอนไหนก็ต้องรอดู ว่าจะอัปเดตเข้ามาตอนไหนหรือยังไงอะไร รอดูได้เลยอัปเดตหน้า แล้วก็อย่าลืมคืนนี้นะ ไลฟ์สด